เนี่ยออกมาเนี่ย นะมันก็มันก็นะจะมีลมออกซิเจนออกมาเห็นไหมนะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรต่อนาทีอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าเราตั้งทิ้งไว้เฉยแต่ถ้าเราเดินกระชอกไปเรื่อยเนี่ยเห็นไหม มันจะออกมาเยอะเห็นไหมเนี่ยกระชอกมันจะออกมาเยอะ งั้นเวลาเราพกถังออกซิเจนไปเนี่ย เวลาพกถังออกซิเจนนี้ไปเนี่ย มันเดินไปเขย่าไปมันก็จะออกมาเยอะหน่อย แต่ถ้าเราใส่ในรถเก๋งนะรถเก๋งมันถ้าเราขับนิ่มนวลหน่อยมันก็ ออกไม่เยอะ แต่ถ้าขับกระแทกรุนแรงหน่อยมันก็จะออกเยอะเห็นไหม นี่ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เว ตายนี่สิเวลาเราใช้ออกซิเจนเนี่ย ถ้าถอยไปถ้าเราต้องการหายใจแล้วก็ใช้เยอะหน่อย เวลาหายใจออกซิเจนไม่พอวัดที่นิ้วแล้วออกซิเจนไม่ขึ้นก็เขย่าถัง นะเขย่า นะออกซิเจนมันก็ออกมาเยอะหน่อย จากแค่เศษหนึ่งสี่ลิตรอาจจะออกมาถึงหนึ่งถึงสองถึงสามลิตรต่อนาทีได้ นะ วิธีคำนวณออกซิเจนว่า สามร้อยซีซีจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ ก็เอา สามร้อยซีซีคูณด้วยแปดร้อยหกสิบ เท่ามันก็จะได้มาเป็น กี่ซีซีนะฮะ ไอ้นี่มัน สามร้อยซีซีก็ ศูนย์จุดสาม ลิตรถ้าคูณแปดร้อยหกสิบ แปด สาม ยี่สิบสี่ ก็ตกประมาณ สามร้อย ลิตร นะถ้าเราหายใจที่สามลิตรต่อนาทีก็ได้ร้อยนาทีก็ได้ชั่วโมงกว่า นะได้ประมาณชั่วโมงกว่าถึงชั่วโมงครึ่ง นะอันนี้เราก็คำนวณเราได้ง่ายๆ แต่ถ้าเราตั้งทิ้งไว้เฉยๆเรานอนตอนกลางคืนเราต้องการแค่ออกซิเจนนิดหน่อยมา supplement มาเพิ่มเติมนิดหน่อยเราตั้งทิ้งไว้เฉย มันออกมาแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรเราก็สามารถคำนวณได้ว่ามันจะอยู่ได้นานกี่ชั่วโมงนะ ทีนี้การใช้ออกซิเจนเนี่ย มันมันเป็นมันเป็นมันเป็นของเหลวมันกระชอกได้ นะ เวลาเราพกวิ่งไปมันอาจจะกระชอกหกกระชอกหลุดออกมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกระชอกหลุดมาอันตรายเหมือนกันนะ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราทำก็คือ คืออย่างนี้ เราจะใช้สารดูดซับ สารดูดซับเนี่ย ใส่ลงไปในกระติก เนี่ยสารดูดซับเราจะใส่ไปอย่างเงี้ย ใส่ไปในกระติก เนี่ยใส่สารดูดซับเนี่ยใส่ในกระติก นี่นะ แล้วเราก็ จะเทออกซิเจนเหลวลงไปนี่นะ ให้ออกซิเจนเหลวเนี่ยมันมันถูกซับลงไปในนี้ แต่มันต้องใช้เวลานานนะบางทีอาจจะใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมง ว่า มันดูดซับไปได้ มากน้อยแค่ไหน เราจะรู้ได้ไงว่ามันดูดซับได้เต็มที่หรือยัง ก็โดยการชั่ง ชั่งกระติกพร้อมสารดูดซับเนี่ยน้ำหนักเปล่าดูก่อนว่า มันเท่าไหร่ นะฮะ แล้วถ้ามันดูดซับได้ถึงห้าร้อยซีซีมันก็ต้องหนักอีกเพิ่มมาอีกประมาณครึ่งกิโล งั้นเราก็เติมไปเรื่อย ถ้ามันขึ้นมาอีกเพิ่มมาอีกครึ่งกิโลแล้วมันดูดซับได้เต็มที่ละ มันใช้เวลาดูดซับนานนะอาจจะใช้เวลาถึงสามสิบนาทีค่อยๆเติมให้มันดูดซับไป ข้อดีของสารดูดซับนี้ก็คือว่า เวลาเอาพกติดตัวไปเนี่ย ไอ้นี่มันยังดูดซับได้ไม่เต็มที่นะ มันยังดูดซับได้ไม่เต็มที่ เวลาพกติดตัวไปเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าไม่มีสารดูดซับเนี่ยเวลาไอ้นี่มันคว่ำลงหรือมันเอียงเนี่ย เนี่ยมันจะหกเห็นไหมจะหกออกมา เนี่ยจะหกออกมาใช่ไหม เป็นของเหลว แต่ถ้ามีสารดูดซับ นะมีสารดูดซับ ออกซิเจนจะดูดซับอยู่ข้างในเทออกมาจะไม่มีของเหลวไหลออกมา เห็นไหม เทมาจะไม่มีของเหลวไหลออกมา แล้วก็อยู่ได้นาน จะวิ่งกระแทกยังไงก็ตามนะ มันก็ ไม่หกออกมา แต่ถ้ามันยุ่งยากไม่ใช้สารดูดซับเราก็ไม่ต้องใส่ก็ใช้ลิควิดแบบนี้นะ ใส่อย่างนี้เพียงแต่ระวังนิดหนึ่งเวลาถือระวังนิดหนึ่งอย่าให้มันหกอย่าให้มันอันนี้ เนี่ยถ้าหกปุ๊บมันจะ มันจะเกิดแรงดันมาก แต่ถ้ามีสารดูดซับเนี่ยมันไม่ต้องระวัง ก็ ออกซิเจนนี่ก็ เป็นความจำเป็นนะของร่างกายนะ อันนี้เป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นออกซิเจนเกรดการแพทย์ที่ใช้ ชนิดเดียวกับใช้ในโรงพยาบาลนะ เวลาเราเหนื่อยหรือเราต้องการออกซิเจนจำนวนมากทันที เราก็เอามาสูดดม แบบเนี้ย เวลาเหนื่อยวิ่ง เหนื่อยๆก็ เอามาสูดดมได้ หรือพกไป นะ อย่าลืมนะเราอย่าปิดแน่นนะเราต้องให้มันระเหยออกมาบ้าง นะ หรือเวลาเรานอนคนสูงอายุหรือคนคนป่วยหรือคนที่พร่องออกซิเจน เวลาเอาเอาเครื่องวัดออกซิเจนที่นิ้วมาแล้วออกซิเจนมันต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะสูดดมออกซิเจน เป็นการเสริมเข้าไป อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ liquid oxygen ที่ใช้ที่บ้าน อย่าลืมนะว่าอันนี้เราเป็นแค่การทดลองเท่านั้นนะ คนที่เอาไปใช้ต้องรับผิดชอบเอง ว่ามันอาจจะเกิดอันตราย ถังพวกนี้กระติกพวกนี้ห้ามวางใกล้บริเวณที่มีสารติดไฟง่าย เช่น แก๊ส หุงต้ม น้ำมัน สารติดไฟง่าย ออกซิเจนไม่ติดไฟก็จริง แต่มันจะช่วยให้ไฟติดเนี่ยรุนแรงมากขึ้นเป็นห้าเท่า แล้วร้อนมากขึ้นเป็นห้าเท่าด้วย ไว้ในไว้ในครัวนี่ไม่ได้เด็ดขาดนะอันตรายมาก ก็อันนี้ก็ทำให้ดูเผื่อใครสนใจจะเอาออกซิเจนเหลวไปใช้ เวลาไปออกกำลังหรือไปวิ่งอะไรเงี้ย หรือไปเล่นกีฬาเหนื่อยๆเราสังเกตดูอย่างนักกีฬาที่เวลาเขาเล่นกีฬาเหนื่อยๆ พวกนักฟุตบอลนักรักบี้นักอะไรที่มันใช้กำลังมากๆรุนแรง เวลากลับมาที่สนามต้องมา <coughs> มาสูดออกซิเจนนะมาสูด มันก็จะช่วยผ่อนคลายได้เยอะนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ทำให้ดูกระติกนี้ก็อันใหญ่หน่อยหาหาง่ายด้วยเป็นกระติกเยติ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเราก็ดูดใส่อย่างนี้ แต่ต้องระวังกระเด็นใส่นะ กระเด็นใส่เจ็บนะ เจ็บมาก อย่าประมาทไม่ได้เลยนะ ผมชำนาญผมทำได้ เนี่ยอ่ะดู ดูออกซิเจนเป็นของเหลว เห็นไหมเออเป็นของเหลวเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย เป็นของเหลว สีจะออกสีฟ้าๆหน่อยๆ เนี่ย เวลานั้นเราก็กระติกเยติเนี่ยดีมากเลยใหญ่ดี แล้วก็พ่นลม แล้วก็สูด ระวังไม่ใช่ไม่ใช่ดื่มเข้าไปนะ พังนะ ออกซิเจนลบร้อยหกสิบโดนผิวหนังไหม้นะ ไม่ใช่ดื่มก็เป็นน้ำไม่ได้ นี่อย่างนี้อันตรายเนี่ย อย่างนี้อันตราย เห็นไหม ถ้ามันโดนเสื้อแล้วมันอยู่กับเสื้อนี่อันตรายนะ นะ อย่างแก้วเยติเนี่ยใส่ไปเต็มเนี่ยก็อยู่ได้นานนะ อยู่ได้นานหลายชั่วโมง อย่างน้อยห้าหกชั่วโมง เนี่ยถ้าตั้งทิ้งไว้เนี่ย แต่ถ้าถือเดินไปเดินมาสามชั่วโมงนี่คงสบาย เพราะฉะนั้นเวลาเรามีออกซิเจน ถังออกซิเจนเหลวที่บ้านเก็บไว้อย่างเป็นเป็นถังเขาเรียกถังธนาคาร เวลาเราจะออกไปนอกเราก็ดูดใส่ แล้วก็เอาไปใช้ อาจจะพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาล หรืออาจจะออกไปไปออกกำลัง หรือใครที่ต้องการออกซิเจนทันทีวัดที่นิ้วแล้วมันไม่ขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปให้เขาหายใจได้ แล้วแบบนี้ก็อย่างที่ที่พูดซ้ำอีกทีนะ ในกรณีอันนี้นะ นี่อันนี้ทำให้ดู นะ เราใส่เนี่ยออกซิเจนมันจะออกไม่เยอะมันจะออกไม่เยอะออกแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรต่อนาทีเนี่ยออกมาเนี่ย นะผมแช่น้ำให้ดูเพื่อจะได้เห็นว่ามันมีฟอง นี่นะ เห็นฟองไหม เนี่ยมันออกมาแค่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรต่อนาที แต่ถ้าเกิดวัดแล้วเอ้ยผู้ป่วยได้ไม่พอหรือเราได้ไม่พอเราก็เขย่า นะ เขย่า ออกซิเจนก็ออกมาเยอะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยถ้าเราเดินไปเดินมาเนี่ยหรือวิ่งไปเนี่ยเขย่าไปด้วยมันก็จะได้ออกซิเจนเยอะ แต่ออกซิเจนออกเยอะมันก็หมดเร็วนะ ก็ให้รู้ไว้คำนวณเอาแล้วกันว่า ออกซิเจนหนึ่งลิตรเนี่ยขยายได้แปดร้อยหกสิบเท่า แล้วถ้าเกิดมันออกมา ทีละสองซีซี สามซีซีหรือทีละลิตร สองลิตรต่อนาทีมันจะอยู่ได้กี่นาทีเราก็คำนวณเอาได้ไม่ยากนะ แล้วถ้ามันหกอย่างนี้มันหกได้ เราก็มี option ให้เลือก แต่อันนี้มันยังเป็นแค่การทดลองนะ สารดูดซับเนี่ยมันเป็นสารที่มันเป็น food grade ก็ไม่เป็นอันตราย สารดูดซับเนี่ยสามารถเอามาบริโภคได้กินได้พูดง่ายๆแล้วก็ มันไม่หกเห็นไหมเนี่ยผมคว่ำลงมันไม่หก แต่ว่ามันต้องเติมออกซิเจนให้มันซับใช้เวลานานเหมือนเหมือนกันกว่ามันจะดูดซับ เนี่ยเราใส่เพิ่มอีกหน่อย นี่ใส่ไปนะ ปกติถ้าไม่ใส่เนี่ยเทมันจะหก จะหก แต่เนี่ยเนี่ยดูนะอ่ะมันดูดซับอยู่เห็นไหมเนี่ยมันกำลังดูดซับอยู่ กำลังเดือดเนี่ยดูดซับอยู่ เดี๋ยวพอมันดูดซับแล้วเนี่ยมันก็จะอิ่ม พอมันอิ่มปุ๊บ มันก็จะไม่หกเทมามันก็จะไม่หก อันนี้อันนี้ยังดูดไม่เต็มที่แป๊บแป๊บแป๊บเดียวนั่นเอง แต่มันก็ดูดซับไปได้เยอะแล้วเนี่ยพอเทมาไม่หกเห็นไหม ปกติเทอย่างนี้มันจะต้องหกนี่เทไม่หกมันดูดซับเอาไว้ มันก็เลยทำให้เรามีออกซิเจนเนี่ย จะจะกระชอกจะอะไรยังไงก็ตาม ข้อดีของออกซิเจนแบบนี้อันนึงคือเราใส่ไปในรถเนี่ยสมมติเราใส่ไปในรถเงี้ยนะ แล้วเราก็หายใจไปด้วย นั่งรถไปไกลๆมันก็จะไม่รู้สึกเพลีย เพราะเวลาเรานั่งในรถเนี่ย ยิ่งนั่งกันหลายคนเนี่ย ในรถก็มีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ การหมุนเวียนอากาศก็น้อย งั้นการได้ ออกซิเจนเสริม มันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกอ่อนเพลีย นอนหลับก็อาจจะนอนหลับสบายกว่า <laughs> เวลานั่งในรถนะ อันนี้ก็ทำให้ดู เผื่อว่าใครอยากจะไปทดลองทดสอบใช้เองก็จะเป็นแบบนี้